วัตถุดิบจากในยุ้งนะครับ ที่เราทำการผสมแล้วนะจะถูกตี ให้ละเอียดนะครับ ผสมกันแล้วก็ส่งไป ยังสายพานนะครับต่อไปนะครับ จากนั้นก็จะมีการตีป่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตีละเอียดนะครับ ตีละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากเดิมก่อนหน้านี้ เข้าไปสู่ยุ้งด้านบนนะครับ เพื่อที่จะทำการ ล่อนนะครับล่อนเอาในส่วนของ สิ่งที่เป็น กากต่างๆนะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นพวกเศษหิน เศษดินใหญ่ ๆ นะครับ จะถูกล่อนออก นะครับจะถูกล่อนออก นั้นจะเห็นได้ว่าตรงส่วนนี้จะเป็นในส่วนของ พวกเศษหินใหญ่ ๆ นะครับ หรือเศษหญ้าต่างๆ ส่วนอินทรีย์ผง ละเอียดนะครับ จะถูกลำเลียง นะครับ จะถูกลำเลียงเข้าไปนะครับ ในส่วนของยุ้ง ที่จะทำการบรรจุนะฮะ นี้จะเป็นขั้นตอนการบรรจุนะครับ อินทรีย์ผงที่ตีได้จะออกมานะครับ โดยมีเครื่องนะครับ ในส่วนของการวัด ชั่งน้ำหนักนะครับ เมื่อน้ำหนักครบ 50 กิโลตามที่โปรแกรมไว้นะครับ จะทำการตัดออก นะครับ ตัดออกแล้วก็ ไปเข้าสู่กระบวนการ เย็บนะครับ เย็บบรรจุนะครับ แล้วเราก็ทำการแพ็คนะครับ เตรียมส่งนะครับ เตรียมส่งนะฮะอันนี้ก็คือเสร็จขั้นตอนการผลิตอินทรีย์ผงครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ตัวอินทรีย์ผงดีต่อการบำรุงดินแล้วก็บำรุงพืชนะฮะโดยใช้ อินทรีย์สารโดยเฉพาะนะครับ